มนต์จินดามณีตามตำนานได้เล่าว่า ก่อนตายนางยักษ์พันธุรัตน์ในเรื่องพระสังทอง ได้มอบมนต์จินดามณีไว้ให้กับพระสังไว้ใช้ในยามที่ประสบปัญหาเดือดร้อน ให้ท่องคาถาจินดามณี ซึ่งเปรียบ ได้กับคาถาแก้วสารพัดนึก ช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้ ก่อนสวดให้ตั้งนะโม3จบ และตามด้วย สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะลัง ภูมิยาโจระ ปาตัสมิง ทิพพจักขุ ถาวะทิสสะเร จันทาเทวี อัสสะมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจะทานัง ยะสังทาสีทาสัง มาตาปุตตังวา โอระสัง มณีจินดาสหัสสะโกฏิเทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวมนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพมมานุมุตตะโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปรินินทริยังนะมามิหัง พุทโธ โสภควา ธัมโม โสภควา สังโฆ โสภควา อินทเสนหา พรหมเสนหา อิทธิเสนหา ราชาเทวี มนตีลักขัง จิตตังมรณัง จิตตังมะมะ ของหลวงพ่อเดิม พุทธสโลวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ อีกบทหนึ่งนะคะ เป็นพระคาถามณีจินดาของหลวงพ่อกวย ณสิวังพรหมามะอะอุ ณหมายถึงคาถาพยัญทั้ง108 สิวังหมายถึงพระอินทร์เจ้าผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งปวง พรหมาหมายถึงเทพเทวดาในชั้นพรหม มะอะอุคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเป็นพระรัตนตรัย พระคาถา ณสิวังพรหมามะอะอุ เมื่อนำมาท่องสวดภาวนาเป็นอารมณ์จึงนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จเป็นที่รักใคร่ของคนและเทพเทวดาทั้งหลาย ตามปกติพระคาถาที่สั้น เขาจะสวดกัน108คาบหรือสวดกัน108จบ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็สวด9จบนะคะ สวด9จบก่อนไปทำงาน ส่วนใหญ่เขาจะสวดตอนที่จะใช้สีผึ้งทาปาก ซึ่งสมัยนี้ก็ใช้ในการปลุกเสกแป้งแต่งหน้าลิปสติกทาปากนะคะ คาถาจินดามณีฉบับเต็มของหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นบทบูชาครู ซึ่งก็เป็นบทที่ใช้ในการปลุกเสกพวกเครื่องรางของขลังลิปสติก ส่วนใหญ่จะนิยมปลุกเสกพวกแป้งนะคะ แป้งทาหน้าลิปสติกนะคะ ให้ตั้งนะโม3จบตามด้วย ตะมังทะปะกาเสนโตสัทธาอะหะอิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโมจินดามณีสหัตถโกธิสัตตังเทวานังมนุสสะเทวานังอมนุสสะเทวานังสะมณีจิตตังบุตตีจิตตังอาขัดเฉยหิปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทัสสะนะมามิหังสัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินซียังเทวมนุสสานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินซียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาธัมมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมินาชาลิติพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเมบทย่อณสิวังพมมามะอะอุสวด9คาบ7คาบ ซึ่งคาถาจินดามณีได้ตีค่าไว้เทียบกับทองคำ 1,000 ตำลึง ใช้ภาวนาเป็นเมตตามหานิยม ภาวนาหาโชคลาภ ภาวนาค้าขาย ใช้ภาวนาคู่กับสมเด็จหลวงพ่อทุกแบบ หลวงพ่อได้ใช้คาถานี้ลงในผ้ายันพัดโบกผืนใหญ่ของวัด ท่านลงว่าณสิวังพมมามะอะอุจิตตังมานิมามา ตำนานพระคาถาจินดามณี ตามตำนานเล่าว่า นางยักษ์ตนหนึ่ง ชื่อนางพันธุลักษ์ เป็นยักษ์ที่แปลงร่างเป็นสาวงามเป็นมนุษย์ได้เลี้ยงดูพระสังไว้ตั้งแต่ยังแบเบาะก็จัดได้ว่าเป็นแม่เลี้ยงก็ได้ อยู่มาวันหนึ่งพระสังทราบความจริงว่านางพันธุลักษ์เนี่ยเป็นยักษ์จึงคิดจะหลบหนีเพื่อสืบหานางจันเทวีมารดาแท้ๆ ที่เมื่อนางยักษ์กลับเข้ามาในวังไม่เจอพระสังจึงออกตามหาอ้อนวอน พระสังก็ไม่ยอมกลับไปอยู่ด้วยนางจึงร้องไห้จนตรอมใจตายก่อนนางพันธุรัตน์จะตายนะคะ ได้เขียนมนต์คาถาเรียกเนื้อเรียกปลาหรือมนต์จินดาวณีไว้ที่ก้อนหินเชิงเขาหน่อนั่นคือจุดเริ่มต้นของปฐมเหตุที่ครูบาอาจารย์แต่โบราณท่านสร้างเครื่องรางวัตถุมงคลหรือมนต์เรียกเนื้อเรียกปลาว่ามีคุณทางด้านโชคลาภวาสนา บทความที่กล่าวมาข้างต้นนี้เป็นเรื่องราวที่เป็นตำนานเล่าขาน ซึ่งก็เป็นนิทานพื้นบ้าน เพราะว่านิทานเรื่องสังทองก็เป็นนิทานพื้นบ้านที่เมื่อก่อนอ่ะ ช่อง7จะนิยมเอามาทำกันอยู่แล้ว ซึ่งหลายคนก็รู้ แล้วก็ในละครก็จะมีฉากที่พระสังเนี่ย หรือพระสังเนี่ยก็แปลงปลอมตัวเป็นเงาะป่า แล้วก็ใช้คาถาจินดามณีเนี่ยเรียกปลานะคะ เป็นฉากแบบเขาเรียกว่าเป็นฉาก แบบเรียกผู้เป็นฉากเรียกอะไรนะ เรียกคนในเรื่องอ่ะเขาเรียกว่าเป็นฉากพีเรียด ก็คาถานี้ได้นำมาเผยแพร่นะคะ เป็นบารมีของครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ทุกท่าน สาธุสาธุ คาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ